เอาละครับผมกราบสวัสดีเราเข้าสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่ง striker แล้วนะผมกับ top สิบ อันดับ เอส ที Meta ปัจจุบัน จะมีตัวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะตัวไหนที่ไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยเล่นจะขอข้ามไปก่อนรวมไปถึงตัวล็อกแล้วก็ตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่จะขอข้ามไปก่อนนะคนดูนะ เริ่มกันจากอันดับที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะมาโกฟานบาเทนครับผมตัวนี้ยกให้เป็นโนหนึ่งหน้าปัจจุบันเลยฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่การยิงหนึ่งร้อยสามสิบหกนะฮะการส่งบอลหนึ่งร้อยสองเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตั้งรับห้าสิบห้าสร่างกายหนึ่งร้อยสิบส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผมนะขนาดสองเท้านะฮะเท้าซ้ายก็เล่นได้เท้าขวาก็เล่นได้ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่นะท่านผู้ชมนะทางด้านของ Work Rate เป็นสูงต่ำฟานบาเทนมีลงต่ำนะฮะมี skill roulette ยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไซก้อยตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วใครยังไม่รู้คลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมนะอย่างที่บอกไปตัวไหนที่ผมบอกว่ารีวิวแล้วเพื่อนๆพิมพ์ FC Mobile เป็นภาษาอังกฤษตามด้วยรีวิวแล้วก็ชื่อนักเตะเป็นภาษาไทยช่อง Midnight Society ขึ้นทุกตัวนะครับผมนะตอนแรกๆเนี่ยมีดราม่ากันด้วยนะคุณดูมาโกฟานบาเทนเนี่ยเฮ้ยยูเซบิโอเก่งกว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมราคาณปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมพอราคามันคงที่พอราคามันคงตัวนะฮะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะบอกเองว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดียังไงบ้างคือฟานบาเทนอ่ะมันดีทั้ง Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลยสองเท้าเล่นง่ายยิงดีส่วนสูงก็ดีกว่านะครับผมนะก็งงเหมือนกันว่าตอนแรกทำไมคนถึงบอกว่ายูเซดีกว่าอาจจะเป็นเพราะคนเปิดได้เยอะนะครับผมนะก็เลยต้องอวยกันหน่อยแต่ช่องผมไม่มีอวยนะฮะใครที่ติดตามมานานจะรู้ดีนะครับผมนะช่องไหนจะอวยมึงก็อวยไปช่องนี้ไม่ใช่แน่นอนตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่สองยูเซบิโอตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วใครยังไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมนะฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดการยิงหนึ่งร้อยสี่สิบการส่งบอลหนึ่งร้อยหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบตั้งรับห้าสิบห้าสร่างกายหนึ่งร้อยสองส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะฮะถนัดสองเท้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่เช่นกันนะครับผมนะ work rate เป็นสูงกลางนะฮะยูเซมีลงต่ำนะครับผมอย่างที่บอกไปเนาะยูเซบิโอกับมาโกฟานประเทศเนี่ยลงต่ำทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าหาช่องดีเนาะมี skill เปลี่ยนเลนฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker ปกติยูเซเข้ามาเนี่ยตัวนี้มันจะเล่นเป็นหน้าคู่เท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เล่นหน้าเดี่ยวได้แล้วนะครับผมนะผมรีวิวใน ไอ ดี ของคุณเต๋านั่นเองนะผมขอบพระคุณคุณเต๋ากับคุณอาร์มากๆเลยนะฮะที่ส่ง ไอ ดี มาให้ผมรีวิวอยู่เรื่อยๆเลยเนาะตัวนี้ก็เก่งทุกโหมดเช่นกัน Manager Head to Head วี เอส เอ เล่นได้หมดเลยนะครับผมนะใครไม่ดูคลิปก็ไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สามเคนนี่ดันกลิตฮะตำนานของลิเวอร์พูลตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมนะใครยังไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย ฝีเท้ากับการยิงมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการตั้งรับมาที่ห้าสิบหกสภาพร่างกายหนึ่งร้อยส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะฮะเตี้ยกว่ายูเซไปสองเซนเนาะถนัดสองเท้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว เอ ไอ ใหม่เช่นกันนะครับผมนะกิจล่าสุดตรงนี้เลยเนาะ work rate เป็นสูงกลางนะฮะดันกิดลงต่ำเหมือนกันนะผู้ชมเคนนี่ดันกิดนะครับผมนะลงต่ำเหมือนกับฟานบาเทนแล้วก็ยูเซบิโอเลยมี skill roulette ยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมตัวนี้ก็เจ้าพ่อ Manager นะฮะไอตัวด้านบนที่ผมพูดมาเนี่ยพวกฟานบาเทนยูเซบิโอเคนนี่ดันกิตเนี่ยสามตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับผมนะเป็นสายดัน rank Manager ชั้นดีเลยแล้วก็ในโหมด Head to Head เนี่ยก็สองเท้าเล่นง่ายยิงดีด้วยนะครับผมนะหักเข้าซ้ายก็เล่นได้เข้าขวาก็เล่นได้นะฮะลองไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อก็ได้นะครับท่านผู้ชมตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่สี่อองลีฮะตำนานปืนใหญ่อาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะครับผมนะเป็นใครเนี่ยใครก็ต้องจัดแน่นอนจับเล่นปีกได้ด้วยอีกต่างหากฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามการยิงหนึ่งร้อยสามสิบสามการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสามตั้งรับหกสิบสามสร่างกายหนึ่งร้อยหกส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้าตัวนี้ถนัดเท้าขวานะท่านผู้ชมนะเท้าซ้ายเนี่ยยิงได้แต่ต้องการระยะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดนะฮะถ้าเกิดว่าอัดสุดหลอดเนี่ยไม่เสาก็คาน skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วใครยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยเนาะอย่างที่บอกไปนะฮะตัวนี้จับเล่นปีกได้นะครับผมนะอัพขึ้นเม็ดส้มจับเล่นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู โอ วี อาร์ ไม่ลดนะคนดู Work Rate เป็นสูงกลางนะฮะอองลีมีลงต่ำบ้างนะครับผมนะเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปเล่นในโหมด Manager จบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเน้นโหมด Manager เนี่ยเพื่อนๆไปเอาตัวด้านบนดีกว่าพวกฟานบัตเทนยูเซบิโอดันกิตอะไรเงี้ยราคามันไม่ต่างกันมากหรือจะไปเอาทางด้านของพวกอเล็กซานเดอร์อีซักเกียวเกเลสอะไรอย่างนี้ฟานเพอร์ซี่อะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะอองลีเนี่ยในโหมด Manager หน้าเป้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่จับเล่นปีกจะ work กว่าอันนี้คือจากที่รีวิวแล้วก็ test มากับตัวนะท่านผู้ชมมี skill roulette ยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะฮะแล้วก็มีทางด้านของยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยด้วยลองสังเกตดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยอองลีคนจะไม่จับไปเล่นในตำแหน่ง striker นะส่วนใหญ่จะจับไปเล่นในตำแหน่งปีกซะมากกว่าก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ห้าอเล็กซานเดอร์อีซักตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วใครยังไม่ดูคลิปไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดการส่งบอลเก้าสิบห้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตั้งรับห้าสามสร่างกายหนึ่งร้อยหกส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอนถนัดสองเท้านะฮะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานสี่ดาวเช่นกันเนาะใครจะใช้ก็หาตัวสำรองไว้ก็ดีแต่ว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองอยู่แล้วนะครับผมนะส่วนน้อยฮะที่จะต้องหาตัวสำรองตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะคนดูนะใครยังไม่ดูคลิปไปดูได้เลยตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยโอ้โหยิงแฮตทริกด้วยนะครับผมนะในโหมด Manager แม่งหาช่องโคตรดีจบสกอร์โคตรโหดนะครับผมสำหรับตัวนี้ Work rate เป็นสูงกลางฮะอีซักมีลงต่ำนะคนดูนะ สไตล์มันจะเหมือนกับเดมเบเล่แล้วก็เกียวเกเลสอย่างที่ผมบอกไปเนาะมี skill roulette แล้วก็ยิงปั่นโค้งด้วยนะครับ ตัวนี้เล่นได้ทุกโหมด Manager Head to Head วี เอส เอ ไปได้หมดเลย ใครกำลังตัดสินใจซื้อไปดูคลิปก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ตัวต่อมาทางด้านของอันดับที่ หก นะฮะสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผมนะ ตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้ว ใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะคนดู ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การยิง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตั้งรับ หกสิบสี่ สร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วสำหรับตัวนี้เนาะเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่งนะผมข้อเสียของสลาตันเลยก็คือ เท้ามันเป็น สี่ห้า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลงต่ำเนาะเหมาะสำหรับการเล่นหน้าคู่นะผมหน้าเดี่ยวถามว่าเล่นได้ไหมแต่ว่าเล่นหน้าคู่เนี่ยเล่นดีกว่านะครับผมนะหน้าเดี่ยวถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะฮะแต่หน้าคู่จะ work กว่านะครับผมหน้าเดี่ยวไม่ค่อย work เท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ work rate เนี่ยเป็นสูงกลางนะคนดูนะ มี skill roulette มีฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงปั่นโค้งเนาะใครยังไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจได้เลย ผมจับยืนคู่กับมาโกฟานประเทศเนี่ยลงตัวสุดๆนะครับผมนะ สลับกันขึ้นสลับกันลงแบบสบายๆเลยท่านผู้ชม ตัวต่อมานะครับผมทางด้านของอันดับที่ เจ็ดอีลิกเดอะคิงครับผมหรือว่าอีลิกคันโตนานั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ย Manager โคตรโหดครับผมนะ โคตรของโคตรโหด ตอนผมรีวิว ไอ ดี ของคุณเต๋าเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบ ดาวนะ Manager อ่ะอีลิกคันโตนายิงแม่งเกือบทุกนัดเลยนะผู้ชม ไอตัวเนี้ยคือแบบไม่อวยเลยนะ ใน Manager แม่งโหดชิบหายนะครับผม แต่ว่าในโหมด Head to Head เนี่ยอาจจะมีข้อเสียตรง speed ตัวอื่นมา หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าหมดละ แต่ข้อดีของคันโตนาก็คือสภาพร่างกายดีที่สุดในตำแหน่ง striker นะครับผมนะ ดีที่สุดในแผงหน้าเป้านะฮะ เปรียบเสมือนด็อกบาเอาง่ายๆเลยนะครับผมนะ ตอนดีดีเย่ด็อกบาอัปเดตเข้ามาใหม่ๆอ่ะ สภาพร่างกายเนี่ยดีที่สุดในเกม ตอนนี้ก็เป็นคันโตนาแค่นั้นเอง ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับผม การยิง หนึ่งร้อยสามสิบหก การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบสี่ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตั้งรับ เจ็ดสิบเอ็ด สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับผมนะ ลูกกาอากาศปลอดภัยหายห่วงแน่นอน สูงเทียบเท่ากับมาโกฟานบาเทสเลย เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า นะครับผม skill move ห้า ดาวตันเล่นได้ทุกท่าในเกม หลอดพลังงานมาที่ สี่ ดาวครึ่ง ตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่เช่นกันเนาะ work rate เป็นสูงกลางนะผม มี skill เปลี่ยนเลน มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ ยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย ตัวนี้ก็ลงต่ำเหมือนกันนะคนดูนะ ลองไปดูคลิปก่อนได้เลยนะฮะ เป็นทางด้านของพวกเอเดนอาซาบ้างนะครับผม หรือจะเป็นทางด้านของปีกตัวอื่นที่ผมรีวิวอย่างควารัสเคเลียอะไรเงี้ย จะตัดเข้ามาในตำแหน่ง striker แทนนะครับผม เพราะว่าคันโตนาลงต่ำมาก บางครั้งบางทีก็เป็นน้าแจอะไรเงี้ยตัดมาอยู่ในตำแหน่ง striker แทนนะครับผมนะ ลองไปดูคลิปก่อนตัดสินใจก็ได้ แต่บอกได้คำเดียวเลยว่า Manager แม่งโคตรโหดครับผม ยิงเกือบทุกนัดเลย ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่ แปด นะฮะเกียวเกเลสครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สไตล์เดียวกันกับทางด้านของอีซักนะคนดูนะ แต่เกียวเกเลสเนี่ยหมดปัญหาเรื่องหลอดพลังงานหมดเร็วไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลอดพลังงานให้มาที่ ห้า ดาวตันเลยนะคนดูนะ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การยิง หนึ่งร้อยสามสิบ การส่งบอล หนึ่งร้อย เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยยี่สิบ ตั้งรับ ห้าเอ็ด สร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้ อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรถนัดสองเท้าเช่นกันนะครับผม skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ ห้า ดาวตันนะฮะอย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้จับเล่นปีกได้ด้วยนะครับผมนะอัพขึ้นเม็ดส้ม โอ วี อาร์ ไม่ลด work rate เป็นสูงกลางนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเกียวเกเลสเอยทางด้านของอีซักเอยหรือว่าเดมเบเล่เอยเนี่ย skill มันจะคล้ายๆกันนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ work rate ขึ้นลงเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะคนดูมี skill roulette นะฮะยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้ทุกโหมดเหมือนกัน Manager Head to Head วี เอส เอ ไปได้หมดเลยตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันดับที่เก้านะฮะทางด้านของโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผมปัจจุบันนี้ใช้เป็นตัวสำรองไปละในทีมของผมนะโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยผิดคาดชิบหายเลยตอนแรกๆเนี่ยคิดว่ามันจะอัปเดตเข้ามาเพราะว่าปกติแล้วโรนัลโด อาร์ ไนน์ กับลุดกุลิตจะเข้ามาพร้อมกันสรุปก็คือไม่มาครับผมสัปดาห์ที่สี่เป็นคันโตน่าเข้ามาแทนนะครับผมนะฝีเท้ากับการยิงมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกการส่งบอลเก้าสิบเจ็ดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตั้งรับห้าสี่สร่างกายหนึ่งร้อยเจ็ดส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรนะฮะถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเนาะตัวนี้เป็นการ์ดเก่านะคนดูนะไม่ใช่การ์ด Ultimate ด้วย work rate เป็นสูงกลางนะฮะ อาร์ ไนน์ เนี่ยมีลงต่ำนะคนดูนะมี skill roulette นะฮะแก้กับดักล้ำหน้ายิงปั่นโค้งนะฮะเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยปัจจุบันถามว่าเล่นได้อยู่ไหมเล่นได้อยู่นะคนดูนะแต่ถ้าเกิดว่าจะลง rank Manager เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ โอ วี อาร์ มีผลในโหมด Manager มากๆเพราะฉะนั้นหาตัวที่ โอ วี อาร์ เยอะๆไว้ก่อนจะดีนะคนดูเนี่ยขนาดของผมเนี่ยท่านผู้ชมผมยังใช้เป็นตัวสำรองเลยนะครับผมนะแล้วผมเนี่ยก็ไปใช้ตัวอื่นแทนไปใช้พวกโยฮันครับไปใช้ทางด้านของอ่าพวกฟานบาเทนพวกอะไรเงี้ยแทนนะครับผมนะแล้วก็เอาทางด้านของโรนัลโด อาร์ ไนน์ เนี่ยเป็นตัวสำรองไว้เลยเนี่ยเอาเทนออกไปละไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมนะก็เลยให้อยู่อันดับที่แบบต่ำหน่อยนะคนดูตามกาลเวลานะครับอันดับสุดท้ายครับผมโรบินฟานเพอร์ซี่ฮะเดี๋ยวจบ top สิบรีวิวให้แน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผมฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบหกการยิงหนึ่งร้อยสามสิบสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสี่เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามตั้งรับห้าเก้าสร้างกายหนึ่งร้อยสามส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสี่นะฮะตัวนี้ถนัดเป็นเท้าซ้ายส่วนใหญ่หน้าเป้าจะหนัดจะถนัดเป็นเท้าขวานะฮะแต่ว่าตัวนี้ถนัดเป็นเท้าซ้ายนะคนดูนะ skill move เนี่ยมาที่สี่ดาวนะครับผมหลอดพลังงานสี่ดาวเช่นกันแต่ว่าใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองนะฮะสไตล์มันจะเหมือนกับอีซักอ่ะอีซักก็หลอดพลังงานสี่ดาวฟานเพอร์ซี่ก็หลอดพลังงานสี่ดาวแต่ส่วนใหญ่จะใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มนะคุณดูนะอเล็กซานเดอร์อีซักอ่ะหลายๆคนบอกว่าอุ้ยพลังงานมันแค่สี่ดาวเองนะครับผมนะมันต้องหาตัวสำรองนู่นนั่นนี่ลองไปดูคลิปที่ผมรีวิวไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยพูดอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมีหลักฐานหมดส่วนใหญ่เนี่ยผมรีวิวไว้หมดไปหมดแล้วนะครับผมนะสิบอันดับเนี่ยผมรีวิวไปแล้วประมาณแปดตัวลองไปไล่นับดูนะฮะประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัวนะฮะก็คิดเป็นประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะคนดู work rate เป็นสูงต่ำครับผมฟานเพอร์ซี่มีลงต่ำนะฮะทางด้านของ work rate เนี่ยอย่าไปเชื่อมันเยอะนะคนดูนะมี skill roulette ฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยนะผมตัวนี้เป็นเจ้าพ่อ Manager อยู่แล้วเนาะหลายๆคนที่เคยใช้การ์ดดำมาเนี่ยจะรู้ว่าโรบินฟานเพอร์ซี่นะฮะเป็นตัวละครแบบไหนแล้วก็ในโหมด Manager เนี่ยมัน god ขนาดไหนนะครับผมนะ god ถึง god มากๆเลยก็ว่าได้นะฮะใครอยากจัดจัดได้เลยตำนานแมนยูแต่ละตัวเนี่ยคันโตน่ากับฟานเพอร์ซี่เนี่ยสองตัวเนี้ยจะเลือกตัวไหนเลือกได้เลยนะคนดูนะคือ Manager แม่งเก่งทั้งคู่ครับผมนะอันนี้คือพูดแบบไม่อวยนะต้องไปลองเอาเองนะผมเก่งทั้งคู่เลยอยากจัดตัวไหนจัดได้เลยนะครับผมส่วนตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้เรื่อยๆเนาะตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้เรื่อยๆไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม